มีขาไก่ด้วยนะคะ
กระเพาะปลานี่ขายไงครับ
อ๋อจะขาย40ค่ะ เริ่มต้น40หมดเลย แล้วแต่ลูกค้าจะเลือก
ครับ
นะคะ โอเค จะมีเส้นหมี่ อันนี้เขาสั่งไว้แล้วก็ ก๋วย
โอ้โห สีสัน
ยัง
นี่คือแกงป่านครปฐม ในนี้ก็จะมี ปลาดุก นะ แล้วก็มีเล็บมือนางเนาะ มีไข่ด้วยดูดิ
ใช่ มีคุณเท้า
<laughs> ไอ้ลูกชิ้นนี่คือลูกชิ้นอะไรครับ
ลูกชิ้นปลาค่ะ
เขาเรียกลูกชิ้นปลาบุ๋มใช่ไหม
ปลาบุ๋ม
อย่างนี้อร่อยนะ
จ้ะได้เนี่ยแล้วก็มีไข่
นี่ครับ
จะมีไข่ปลา
ดันด้นมาจากชลบุรีเพื่อมากินแกงป่าที่นี่โดยเฉพาะ
จะไม่ทำซ้ำ
อ๋อ ก็คือ
ที่นี่จะทำสลับวันค่ะ
สลับกันไปเรื่อยๆ
ใช่ ถ้ามาโซนวันนี้ก็จะเป็น ประมาณนี้ก๋วยจั๊บ
โอ้โห
เนี่ยค่ะ
แน่นๆเลยนะเครื่อง
ใช่เครื่องเดี๋ยวนะพอดีลูกค้าสั่งขออนุญาตตักแป๊บ
ครับ
จะมีขาไก่ ของชอบของคนนครปฐม <laughs>
ร้านนี้เขาบอกว่า เป็นร้านเด็ดอีกร้านหนึ่งที่ เพจนครปฐมเขา รีวิวไว้นะครับ
ค่ะ
เมนูนี้ราคาเริ่มต้น
40 บาทค่ะ ทุกอย่าง40 บาทนะคะ
40 บาทเท่านั้น
จ้ะ พิเศษแล้วแต่จะสั่ง50หรือ แล้วแต่ลูกค้า
ครับ
ต้มยำขาหมูยอดมะขาม
โอ้โห น่ากินนะ ขายไงครับเนี่ย
ก็เหมือนกันค่ะ40 บาทเหมือนกัน
โอ้
เนี่ยค่ะส่วนมากอันนี้จะทำวันพฤหัสตุ๋นมาแล้วนะคะ
ไก่ตุ๋นมะระ
ถ้าวันส่วนมากจะทำวันพุธ
ครับ
ก็เหมือนกัน40 บาทเหมือนกันนะคะส่วนมากจะเป็นขาประจำก็เลย
โอ้
จะมีน่องมีสะโพก
น่องใหญ่ๆกันเลยทีเดียว
แล้วก็ใหญ่จริงๆนะบางทีเนี่ยถ้าสะโพกก็จะ50บางทีแล้วแต่ว่าความใหญ่ของเขา
ครับ
ค่ะ
50ก็ยอมให้นะ
<laughs> อันนี้น่ากิน
โอ้โห อันนี้คือ
น้ำยาค่ะ แต่นี่น้ำยาไก่นะคะเขาบอก
เรียกเป็นน้ำยากะทิเนาะ
ใช่แต่แม่ค้าทำน้ำยาไก่
โอ้โห ข้นคักเลย
แต่ถ้าไม่กินจะไม่รู้หรอกว่าเป็นไก่หรือปลา
ครับ สั่งไปแล้วครับ ต้มยำขาหมู
ยอดมะขาม
ยอดมะขาม นี่ที่เด็ดเลยนะ
อันนี้จะอยู่โซนวันพฤหัสนะคะถ้ามันเป็นวันจันทร์กับวันศุกร์จะมีต้มแซ่บเล้งกับเครื่องในหมู
ครับ อ๋อแล้วนี่ตักเริ่มต้นเท่าไหร่นะ
เหมือนกันค่ะ40 บาทนะคะ
เริ่มต้นที่40 บาท
ใช่
ผมเอา50 บาทไปเลยเนาะ
โอเคค่ะ นะเปื่อยเปื่อยเพราะว่าตุ๋นเตาถ่านนะที่บ้านจะ
ครับ
เตาถ่าน นี่ก็ยังเตาถ่านอยู่เลย
ครับเห็นแล้วอดใจไม่ไหว ทำน่าทานมากเลยครับ
โอเค
เป็นร้านเด็ดอีกหนึ่งร้านเลยทีเดียว
ไปชิมดูนะ มาลองชิมกับข้าวจะไม่ค่อยซ้ำเท่าไหร่
ครับ เอา40 บาทก็พอเนาะ
จ้ะ ปลาไข่ไหมเอ่ย
ไข่ไม่เอาครับ
นี่ปลาจะตัวใหญ่นิดนึงเพราะว่าเราจะคัดเอา
ใช้เป็นปลาดุกอะไรครับ
ปลาดุกอุยธรรมดาเนี่ยค่ะ
โอ้
นะ
ตักปกตินะไหมคะ
จ้าปกติค่ะแม่ค้าจะปกติอย่างนี้นะ
ครับ
แม่ค้าจะไม่นี่ปักปกติแล้วแต่ลูกค้าชอบ บางคนจะชอบนู่นชอบนี่ จะประมาณนี้แหละค่ะ
ครับ คืออยากได้อะไรก็เน้นได้เนาะ
ใช่สั่งได้บางคนไม่กินนู่นไม่กินนี่ได้ทั้งนั้นไม่เป็นไร เขาไม่กินเขาก็จะไปทิ้งไง
ครับ
โอเคค่ะประมาณนี้ผักอยู่นี่นะคะถ้าใส่ได้เลย
นี่ครับให้ดูแม่ค้ายื่นให้ดูเลยนี่ นี่นะครับ นี่คือปริมาณปกตินะผักอยากกินอะไรก็คีบเอาเลยนะครับ
เรียบร้อยแล้ว ของพี่อันนี้ต้มยำ
ชิมครับ
ลองชิมดูก่อน ลองชิมดูก่อน
อื
รสชาติกลางกลางกลางไหม
มันเป็นรสชาติแกงป่าที่ไม่เคยได้กินมานานมากแล้ว รสชาติเนี้ยมันจะเป็นรสแบบอร่อยมากครับ บอกเลย ร้านนี้เด็ดต้องมาโดนกันให้ได้
ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด
เพิ่มรสชาติอีกเล็กน้อยนะครับด้วยน้ำปลาพริก
35
ดูแล้วน่ากินมากร้านเจ๊อจะเป็นรถเข็นแบบนี้นะครับ เรียกได้ว่าคลาสสิกเลย
ร้านเล็กๆแต่มี
นี่คือ ขนมจีนแกงป่า 40 บาทนะครับ นี่คือราคาปกติที่เขาตักอยู่ด้วย เอาสักครู่ลองชิมแล้ว อร่อยครับ เขาจะทำแบบ รสกลางๆ แต่อร่อยเข้มข้น ดีมาก นี่ ลูกชิ้นปลาบุ๋ม โอ้โห เป็น ร้านลับๆได้เลย เพราะเขาขายอยู่ในซอยนะ อันนี้ เขาเรียก ใส่บัวหรือไหลบัว เป็นแกงป่าที่ไม่ได้กินมานานมากแล้วเนี่ย ผมจำรสชาติได้เลยสมัยก่อนพ่อแกให้กินนะครับ เดี๋ยวแอดปักหมุดให้นะครับ